สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายวิชาฟิสิกส์ชั้นม .ห้า บทที่ สิบสอง เรื่องเสียง หัวข้อที่ หนึ่ง ธรรมชาติของเสียง สำหรับเนื้อหาในบทที่ สิบสอง นี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ หนึ่ง ธรรมชาติของเสียง หัวข้อที่ สอง การได้ยินเสียง หัวข้อที่ สาม ปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียง หัวข้อที่ สี่ การประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องเสียง ความรู้ก่อนเรียน การสั่น คลื่น การกระจัด ความดัน แอมพลิจูด ความยาวคลื่น ความถี่ อัตราเร็ว พฤติกรรมคลื่น กำลัง คลื่นนิ่ง การสั่นพ้อง ในวันนี้นะครับก็จะมาพบกับหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ธรรมชาติของเสียง คลื่นเสียง Sound Wave เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งซึ่งต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ คลื่นเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ และเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง วัตถุที่สั่นและมีการถ่ายโอนพลังงานไปยังตัวกลาง ที่ทำให้หูของมนุษย์ตอบสนองต่อการสั่นดังกล่าวได้เราก็จะเรียก คลื่นที่เกิดจากการสั่นนี้ว่าเสียง นักฟิสิกส์ได้จำแนกชนิดของคลื่นเสียงตามความถี่ของคลื่นและความสามารถในการได้ยินของมนุษย์ดังนี้ หนึ่ง คลื่นที่ได้ยินหรือเสียง Audible waves หรือ sounds เป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ที่อยู่ในช่วงที่มนุษย์ได้ยิน คืออยู่ในช่วง ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ โดยทั่วไปเมื่อเราพูดถึงเสียง เราจึงหมายถึงคลื่นเสียงในช่วงความถี่นี้ สอง คลื่นใต้เสียง Infrasonic waves หรือ Infrasounds เป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่าช่วงความถี่ที่มนุษย์ได้ยิน คือต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ เช่น คลื่นเสียงความถี่ต่ำที่ช้างใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน แต่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินคลื่นเสียงนั้น สาม คลื่นเหนือเสียง Ultrasonic waves หรือ Ultrasounds เป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงกว่าช่วงความถี่ที่มนุษย์ได้ยินคือสูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ เช่น สุนัขสามารถตอบสนองต่อเสียงหรือได้ยิน นกหวีดความถี่สูงในขณะที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียงนกหวีดดังกล่าว ต่อมาเรามาดู การเคลื่อนที่ของเสียง ขณะ เกิดคลื่นเสียงอนุภาคของตัวกลางมีการเคลื่อนที่อย่างไร การเคลื่อนที่ ไปกับคลื่นหรือไม่ ศึกษาได้จากแผนภาพนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ส้อมเสียงนะครับแล้วก็อนุภาคอากาศแล้วก็มีทิศ การเคลื่อนที่ของเสียงเริ่มต้นนะครับส้อมเสียงก็คือยังไม่มีการเคาะนะครับก็จะกางปกติอนุภาคอากาศก็จะมีการกระจายตัวตามปกติ ถ้าเราเริ่มเคาะนะครับขาของส้อมเสียงก็จะกางออกนะครับทำให้ อนุภาคของอากาศมีการ เคลื่อนที่นะครับเป็นแบบ ชิดกันขึ้นเราก็เรียกว่าเป็นส่วนอัดนะครับพอขาของส้อมเสียงหุบเข้านะครับอนุภาคอากาศก็จะ กระจายตัวออกมาก็เรียกว่าส่วนขยายนะครับแล้วก็พลังงานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับจาก ทางซ้ายไปทางขวานะครับเมื่อขากางออกก็เกิดส่วนอัดนะครับขาหุบเข้าเกิดส่วนขยาย จน ถ้าหยุดสั่นนะครับก็จะกลับสู่สภาพปกตินะครับอนุภาคของอากาศก็จะกลับสู่สภาพปกติ เราก็จะเห็นว่าอนุภาคของอากาศจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาในแนวเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงนะครับโดยไม่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคลื่นเสียงดังนั้นเสียงจึงเป็นคลื่นตามยาว ความรู้เพิ่มเติมนะครับ นี่ก็คือเป็นส้อมเสียงนะครับ ส้อมเสียงนะครับเป็นแท่งโลหะรูปตัว ยู มีลักษณะคล้ายส้อมเมื่อเคาะขาส้อมเสียงจะทำให้เกิดคลื่นเสียงความถี่ค่าหนึ่งหนึ่ง ค่านี้เป็นความถี่ธรรมชาติของส้อมเสียงนั้นโดยปกติส้อมเสียงแต่ละอันจะมีตัวเลขบอกความถี่เสียงระบุไว้เป็นเฮิรตซ์อุปกรณ์นี้ถูกใช้ในการเทียบความถี่เสียงของเครื่องดนตรี ต่อมามาดูการกระจายตัวของอนุภาคอากาศที่ตำแหน่งต่างๆนะครับเมื่อคลื่นเสียงเคลื่อนที่ผ่านไปณ เวลาหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกับ คลื่นตามยาวในสปริง จากแผนภาพนะครับก็เห็นว่าลำโพงนะครับเมื่อเสียง ส่งเสียงออกไปนะครับก็จะเกิดส่วนขยายส่วนอัดนะครับสลับกันไปนะครับถ้าเราดูแผนภาพนะครับ การกระจัดเทียบกับตำแหน่งนะครับก็เห็นว่าที่เป็นส่วนขยายนี้การกระจัดก็จะเป็นศูนย์นะครับส่วนอัด การกระจัดก็จะเป็นศูนย์ส่วนอีกแผนภาพหนึ่งก็เป็นแผนภาพความดันนะครับที่เปลี่ยนแปลงเทียบกับ ตำแหน่งนะครับก็เห็นว่าที่เป็นตำแหน่งส่วนขยายนี้ความดันจะมีค่าต่ำสุดที่เป็นตำแหน่งส่วนอัดนะครับความดันจะมีค่าสูงสุด นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่ากราฟระหว่างความดันอากาศที่เปลี่ยนไปกับตำแหน่งแล้วก็ กราฟระหว่างการกระจัดนะครับที่เปลี่ยนไปกับตำแหน่งก็จะมีลักษณะเป็นคลื่นรูปไซน์นะครับแล้วก็มีเฟสต่างกันอยู่เก้าสิบองศา บางทีก็เลยเรียกว่าเป็นคลื่นการกระจัดหรือว่าคลื่นความดันนะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับ สปริงนะครับขดลวดสปริงก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือมีส่วนอัดแล้วก็ส่วนขยาย เหมือนกัน ต่อมานะครับมาดูอัตราเร็วเสียง นะครับเนื่องจากเสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะครับดังนั้นอัตราเร็วเสียงจึงสัมพันธ์กับความยาวคลื่นแลมดาและก็ความถี่เสียง F นะครับเช่นเดียวกับ คลื่นต่อเนื่องนะครับก็ดังสมการ V เท่ากับ F แลมดานะครับ นอกจากนี้อัตราเร็วเสียงนะครับยังขึ้นอยู่กับสมบัติของตัวกลางนั้นๆนะครับก็ได้แก่ความยืดหยุ่นและก็ความหนาแน่นของตัวกลางนะครับก็กล่าวได้อีก อย่างหนึ่งว่าอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดนะครับมีค่าไม่เท่ากันนะครับโดยทั่วไปอัตราเร็วเสียงในตัวกลางที่เป็นของแข็งก็มีค่ามากกว่า ในของเหลวและก็อัตราเร็วเสียงในของเหลวก็จะมีค่ามากกว่าในแก๊สนะครับ ถ้าเราพิจารณาตามตารางนี้นะครับตาราง สิบสองจุดหนึ่ง อัตราเร็วเสียงในตัวกลางชนิดต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางที่เป็นแก๊สก็จะมีค่าน้อยที่สุดนะครับในของเหลวมีค่าปานกลางแล้วก็ในของแข็งก็จะมีค่ามากที่สุด แล้วก็ถ้าเราพิจารณาที่ อากาศนะครับที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสเห็นว่าอัตราเร็วของเสียงมีค่าเท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดเมตรต่อวินาทีแล้วก็อัตราเร็วของเสียงในอากาศที่อุณหภูมิยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสามร้อยสี่สิบสามเมตรต่อวินาทีซึ่งก็เห็นว่ามีความแตกต่างกัน ก็เนื่องจากว่าสมบัติความยืดหยุ่นและก็ความหนาแน่นของตัวกลางนะครับต่างก็ขึ้นกับอุณหภูมิ ดังนั้นนะครับอัตราเร็วเสียงในตัวกลางแต่ละชนิดจึงขึ้นกับอุณหภูมิเช่นกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราพิจารณาอัตราเร็วเสียงในอากาศก็พบว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าขึ้นกับอุณหภูมินะครับในหน่วยองศาเซลเซียสดังสมการนะครับ V เท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก ที ซี ครับโดย นะครับ V เป็นอัตราเร็วเสียงในอากาศนะครับที่อุณหภูมิ ที ซี มีหน่วยเมตรต่อวินาที ที ซี เป็นอุณหภูมิอง อุณหภูมิของอากาศนะครับมีหน่วยองศาเซลเซียสโดยสมการนี้นะครับสมการ สิบสองจุดหนึ่ง ใช้ได้ในกรณีที่อุณหภูมิอยู่ในช่วงลบห้าสิบองศาเซลเซียสถึงห้าสิบองศาเซลเซียสนะครับเพราะว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้นะครับค่าที่ได้จะ มีความคลาดเคลื่อนจาก ความเป็นจริงนะครับดังนั้นก็จะใช้ได้เฉพาะในเงื่อนไขนี้เท่านั้น มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง สิบสองจุดหนึ่ง อัตราเร็วเสียงในอากาศในห้อง ที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับมีค่าเท่าใด แนวคิดนะครับก็แทนค่าอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในสมการ สิบสองจุดหนึ่ง ครับวิธีทำจาก V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี นะครับเราก็จะแทน ที ซี ด้วย ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดหก ได้ สิบห้า บวกกับ สามร้อยสามสิบเอ็ด ก็จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีนะครับดังนั้นก็จะตอบว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศในห้องที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับมีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที ต่อมานะครับตัวอย่างที่ สิบสองจุดสอง จงหาความยาวคลื่นเสียงในตัวอย่าง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ หากความถี่เสียงมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก เฮิรตซ์ แนวคิดนะครับเราก็จะใช้สมการ v เท่ากับ f lambda นะครับ วิธีทำนะครับจาก v เท่ากับ f lambda นะครับเราก็จะได้ lambda เท่ากับ v ส่วน f นะครับ เราแทนค่า v นะครับจากตัวอย่าง สิบสองจุดหนึ่ง คือ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็แทนค่า f จากโจทย์นะครับก็คือ สองร้อยห้าสิบหก เมตร ก็จะได้ lambda ออกมาเป็น หนึ่งจุดสามห้า เมตรนะครับแล้วก็ตอบว่าความยาวของ คลื่นเสียงนะครับที่มีอัตราเร็ว สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีและมีความถี่ สองร้อยห้าสิบหก เฮิรตซ์นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามห้า เมตร ข้อสังเกตนะครับ อัตราเร็วเสียงในอากาศขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศนะครับเพื่อความสะดวกในบทนี้นะครับจะใช้อัตราเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับซึ่งมีค่า สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีนะครับเว้นแต่จะมีการ กำหนดเป็นค่าอื่น ต่อมาเราดูพฤติกรรมของเสียงครับ เนื่องจากว่าเสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะครับ จึงมีการสะท้อนการหักเหการเลี้ยวเบนแล้วก็การแทรกสอดนะครับเช่นเดียวกับ คลื่นทุกชนิดนะครับ เราสามารถศึกษาพฤติกรรมของเสียงได้จากปรากฏการณ์ต่อไปนี้ครับ พฤติกรรมแรกนะครับเราจะดูที่การสะท้อนของเสียง นะครับ บางคนนะครับอาจจะเคยส่งเสียงตะโกนนะครับแล้วก็ได้ยินเสียง กลับมาที่หูเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตะโกนออกไปก็คือเป็นการสะท้อนของเสียงครับโดยมีเงื่อนไขที่สำคัญก็คือ โดยทั่วไปนะครับเสียงที่ส่งผ่านไปยังสมองจะยังคงค้างอยู่นาน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ เราจะมาระบุนะครับว่าเป็นการสะท้อนของเสียงหรือไม่นะครับ ถ้าเสียงที่เปล่งออกไปนั้นนะครับเกิดการสะท้อนกลับมาให้ได้ยินในช่วงเวลาที่มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับเราจะสามารถแยกเสียงสะท้อนกับเสียงที่เปล่งออกไปได้นะครับเรียกเสียงสะท้อนในกรณีนี้ว่าเสียงสะท้อนกลับครับ แต่ถ้าเราส่งเสียงในห้องที่แคบนะครับเช่นในห้องน้ำเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นจะกลับมา ที่หูในช่วงเวลาที่สั้นกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับซึ่งเราไม่สามารถแยกเสียงที่เปล่งออกไปกับเสียงที่สะท้อน กลับ มาออกจากกันได้นะครับเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกังวาน อันนี้ก็เป็นรูปนะครับ การเกิด เสียงสะท้อนครับกับจากผนังตึก มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่าง สิบสองจุดสาม ชายคนหนึ่งอยู่ในบริเวณหุบเขาเขาตะโกนเข้าหาหน้าผาและได้ยินเสียงที่ตะโกนอีกครั้งในเวลา หนึ่งจุดสี่ วินาทีเขาอยู่ห่างจากหน้าผาเป็นระยะทางเท่าใดกำหนดให้อัตราเร็วเสียงในอากาศขณะนั้นมีค่า สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที แนวคิดนะครับ เนื่องจากเขาได้ยินเสียงตนเองสะท้อนกลับมา ใช้เวลา หนึ่งจุดสี่ วินาที นั่นคือ เสียงเดินทางไปตกกระทบหน้าผาและสะท้อนกลับมาถึงหูของเขานะครับ คิดเป็นระยะทางเท่ากับ สอง เท่าของระยะทางระหว่างชายคนนั้น กับหน้าผา วิธีทำนะครับ ให้ชายคนนั้นอยู่ห่างจากหน้าผาเป็นระยะ S จะได้ว่า สอง เอส เท่ากับ วี ที เราจะแทน v นะครับด้วย สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที แล้วก็แทน t ด้วย หนึ่งจุดสี่ วินาที นะครับ ก็จะได้ s เท่ากับ วี ที ส่วน สอง แทนค่านะครับ ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีคูณกับ หนึ่งจุดสี่ วินาทีหารด้วยสองนะครับ ก็จะได้ระยะทาง สองร้อยสามสิบแปด เมตร ดังนั้น ชายคนนั้นยืนอยู่ห่างจากหน้าผา สองร้อยสามสิบแปด เมตร ต่อมานะครับ ตัวอย่าง สิบสองจุดสี่ ค้างคาวส่งคลื่นเหนือเสียงไปตกกระทบเหยื่อและรับคลื่นสะท้อน ถ้าคลื่นที่ค้างคาวส่งออกไปมีความถี่ ยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ค้างคาวจะสามารถตรวจพบเหยื่อที่มีขนาดเล็กสุดเท่าใดสำหรับคลื่นความถี่นี้ แนวคิด เหยื่อต้องมีขนาดใหญ่กว่าหรือเท่ากับความยาวคลื่นเสียงนะครับ โดยใช้สมการ v เท่ากับ f lambda เพื่อหาความยาวคลื่นเสียง วิธีทำนะครับ ความถี่ของคลื่นเสียง f เท่ากับ ยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณ สิบกำลังสาม เฮิรตซ์ อัตราเร็วของคลื่นเสียง v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือโจทย์ไม่ได้กำหนดมา เราก็จะใช้ค่าเป็น v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที จาก v เท่ากับ f lambda จัดรูปใหม่ก่อนแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็น lambda เท่ากับ v ส่วน f แทนค่า ก็ได้เป็น สามร้อยสิบหก เมตรต่อวินาที ส่วนด้วย ยี่สิบห้า คูณ สิบกำลังสาม เฮิรตซ์ คำนวณออกมานะครับ จะได้เป็น หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบกำลังลบสอง เมตร หรือเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด เซนติเมตรครับ ก็จะตอบว่า ค้างคาวจะสามารถตรวจพบเหยื่อที่มีขนาดเล็กสุดเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด เซนติเมตร ต่อไปนะครับไปดูพฤติกรรมที่สองนะครับ ก็คือเป็นการหักเหของเสียงนะครับ เมื่อพูดถึงการหักเหของเสียงนะครับ เราก็จะยก ปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือ การที่เรา เห็นฟ้าแลบแต่ไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง โดยปกติแล้วนะครับ ดูจากแผนภาพนะครับ ชายคนนี้นะครับเป็นผู้สังเกตนะครับ นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ฟ้าแลบกับฟ้าร้องเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ แต่เหตุการณ์นี้ก็คือเห็นฟ้าแลบแต่ไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ ก็เนื่องจากว่าอากาศบริเวณใกล้พื้นดินเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงนะครับเรียกว่าอากาศร้อน แล้วก็เหนือขึ้นไปก็จะมีอุณหภูมิต่ำลง เรียกว่าอากาศเย็น เสียงนะครับที่ออกมาก็จะเกิดการหักเห ทีละนิดนะครับจนกระทั่ง หักเหไปจนหมดนะครับซึ่งเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการสะท้อนกลับหมดของเสียงในอากาศนะครับก็เป็นตัวอย่างปรากฏการณ์ที่ใช้ในการอธิบายการหักเหของเสียงในอากาศ ชวนคิดนะครับ เมื่อคลื่นเสียงเคลื่อนที่จากอากาศเข้าสู่น้ำความถี่และความยาวคลื่นมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ ในคำตอบนะครับเมื่อคลื่นเสียงเคลื่อนที่จากอากาศเข้าสู่น้ำนะครับความถี่ของคลื่นเสียงไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความยาวคลื่นมีค่าเพิ่มขึ้นเพราะความถี่ของเสียงเกี่ยวข้องกับความถี่จากแหล่งกำเนิดเสียงจึงมีค่าเท่าเดิมแต่อัตราเร็วเสียงในน้ำมากกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศความยาวคลื่นเสียงจึงมีค่าเพิ่มขึ้น ต่อมามาดูพฤติกรรมที่สามนะครับของเสียงก็คือการเลี้ยวเบน นะครับ ก็ตัวอย่าง ปรากฏการณ์การเลี้ยวเบน ของเสียงนะครับก็คือ เช่นนะครับมีคนคุยกันอยู่ในห้องนะครับแล้วก็คนที่อยู่ด้านนอก ได้ยินเสียงคุยกันนะครับตรงนี้ก็คือเกิด นะครับเสียงก็ไม่ได้ทะลุกำแพงออกมานะครับแต่ว่าจะออกมาตามช่องต่างๆเช่นประตูหรือหน้าต่างนะครับหรือช่องต่างๆก็จะ เกิดการเลี้ยวเบนออกมาทำให้ คนที่อยู่นอกห้องนะครับได้ยิน คนที่อยู่ในห้องคุยกันได้ ชวนคิดนะครับ เสียงความถี่ต่ำกับเสียงความถี่สูงเสียงความถี่ใดสามารถเลี้ยวเบนได้ดีกว่ากัน แนวคำตอบ เนื่องจากเสียงที่มีความยาวคลื่นมากนะครับจะเลี้ยวเบนได้ดีกว่าเสียงที่มีความยาวคลื่นน้อยดังนั้นเสียงความถี่ต่ำซึ่งมีความยาวคลื่นมากจะเลี้ยวเบนได้ดีกว่าเสียง ความถี่สูงซึ่งมีความยาวคลื่นน้อย พฤติกรรมสุดท้ายของเสียงนะครับก็คือการแทรกสอดของเสียง นะครับ ตรงนี้นะครับก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีลำโพงอยู่สองตัวนะครับ วางอยู่ในลักษณะดังรูปนี้นะครับ ปรากฏการณ์ที่เราถ้าเราเดินผ่านตำแหน่งต่างๆแล้วเราได้ยินเป็นเสียงดังนะครับแล้วก็เสียงค่อยนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าเสียงจากลำโพงทั้งสองนี้มีการแทรกสอดกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นตำแหน่งดังแล้วก็ค่อยสลับกันนะครับ ก็เป็นไปตามหลักการซ้อนทับของคลื่นนะครับ ต่อมานะครับมาดูแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด สิบสองจุดหนึ่ง ข้อหนึ่ง เสียงความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์และความยาวคลื่น หนึ่งจุดห้า เมตร เคลื่อนที่ผ่านน้ำอัตราเร็วเสียงในน้ำมีค่าเท่าใด วิธีทำนะครับก็จาก v เท่ากับ f lambda แทนค่านะครับ f ก็คือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ lambda คือ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็จะได้อัตราเร็วเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับ ดังนั้นเราก็จะตอบว่าอัตราเร็วของเสียงในน้ำเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที ข้อสองนะครับ ถ้าอุณหภูมิของอากาศ เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส อัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่าใดนะครับ ที่ทำนะครับก็จาก v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี นะครับ เราก็จะแทนค่า t คือ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็ได้ คำตอบเป็น สามร้อยสี่สิบเก้า เมตรต่อวินาทีนะครับก็ตอบว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบเก้า เมตรต่อวินาที ต่อมาข้อสามครับ ถ้าเร็วเสียงในอากาศเท่ากับ สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาที อุณหภูมิของอากาศขณะนั้นมีค่าเท่าใด นะครับ หาอุณหภูมิของอากาศนะครับ จากสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี แทนค่านะครับ เราก็จะแทนค่า v เป็น สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาที นะครับ แล้วก็แก้สมการเพื่อหา t อ่ะก็จะได้ t ออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้น คำตอบนะครับ อุณหภูมิของอากาศขณะนั้นมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ข้อที่สี่นะครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง หน้าผนังตึกซึ่งอยู่ห่างออกไป สิบห้า เมตร จะได้ยินเสียงสะท้อนจากการปรบมือหรือไม่เพราะเหตุใด กำหนดอัตราเร็วเสียงในอากาศเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที และแยกเสียงได้ถ้าช่วงเวลา ห่างมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แนวคิดนะครับ การปรบมือหนึ่งครั้งนะครับ ผู้ปรบจะได้ยินเสียงปรบมือและเสียงที่สะท้อนจากผนังนะครับ โดยผู้ปรบมือสามารถ แยกสองเสียงออกจากกันได้เมื่อเวลาที่เสียงสะท้อนมาถึงหูต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีขึ้นไปนะครับ ให้ t เป็นเวลา เสียงเคลื่อนที่ไปและกลับนะครับ เราก็จะได้ t เท่ากับ s ส่วน v อ่า s ก็จะเป็นระยะทางไปกลับนะครับ ดังนั้นก็เป็น สิบห้า เมตร บวก สิบห้า เมตร ส่วนด้วย v คือ สามร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที คำนวณออกมานะครับ จะได้เวลานะครับ t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก วินาทีนะครับ ปกติเสียงที่ผ่านไปยังสมองจะติดประสาทอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ดังนั้นจะไม่ได้ยินเสียงสะท้อน ข้อนี้นะครับเราจะตอบว่าจะไม่ได้ยินเสียงสะท้อนจากการปรบมือ เพราะหูไม่สามารถแยกเสียงปรบมือกับเสียงที่สะท้อนออกจากกันได้ ต่อไปนะครับ ข้อห้า นายกกดแตรในที่โล่งหลังจากนั้นนาน หนึ่งจุดห้า วินาทีนายขอซึ่งอยู่ห่างออกไปได้ยินเสียงแตรนายขออยู่ห่างจากนายกเป็นระยะทางเท่าใดนะครับกำหนดอุณหภูมิของอากาศขณะนั้นเป็น ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ วิธีทำนะครับ หาระยะทางระหว่างนายกและนายขอจาก S เท่ากับ วี ที ตอนแรกเราก็จะหา v นะครับ จาก v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี แทนค่านะครับ ก็จะหา อัตราเร็วนะครับที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับเราก็แทน ที ซี ด้วย ยี่สิบ องศาเซลเซียส จะได้อัตราเร็วออกมาเป็น สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาที นะครับ ต่อไปก็จะหาระยะทางนะครับจาก S เท่ากับ วี ที แทนค่านะครับก็เป็น S เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาทีคูณกับ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับก็ได้ระยะทางมาเป็น ห้าร้อยสิบสี่จุดห้า เมตรนะครับดังนั้นก็จะ ได้คำตอบนะครับว่านายขออยู่ห่างนายกเป็นระยะ ห้าร้อยสิบสี่จุดห้า เมตรนะครับ ตัวแบบฝึกหัดนะครับข้อที่หกนะครับแหล่งกำเนิดคลื่นเสียงนะครับให้เสียงที่มีความยาวคลื่น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เมตรถ้าอุณหภูมิของอากาศขณะนั้นเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสความถี่ของเสียงมีค่าเท่าใดนะครับที่ทำหาอัตราเร็วของเสียงนะครับจากสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก ที ซี นะครับแทนค่า ที ซี ด้วย สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับก็จะได้อัตราเร็วเป็น สามร้อยห้าสิบห้า เมตรต่อวินาที นะครับหาความถี่ของเสียงจากสมการ v เท่ากับ f lambda นะครับ ก็จัดรูปใหม่นะครับก็จะได้เป็น f เท่ากับ v ส่วน lambda นะครับแทนค่านะครับก็ได้เป็น สามร้อยห้าสิบห้า เมตรต่อวินาทีส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ เมตร ก็จะได้ f เป็น ห้าร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับ อ่า จะตอบว่าความถี่ของเสียงมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์ นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับของบทที่สิบสองเรื่องเสียงนะครับก็คือหัวข้อธรรมชาติของเสียง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่